คุณผู้ชมครับรายการเช็คอินถิ่นเหนือนะครับวันนี้ก็เป็นหนึ่งโครงการนะครับคือโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อเตรียมรองรับสังคมสูงวัยนั่นหมายความว่าเราพาผู้สูงวัยมาเที่ยวนะครับจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับหรือแหล่งท่องเที่ยวที่แห่งนั้นเหมาะกับผู้สูงอายุเหมาะกับผู้สูงวัยและนอกจากนั้นนะครับบางแห่งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีผู้สูงวัยเข้ามาทำงานมาเป็นมัคคุเทศก์มาเป็นผู้นำเที่ยวหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะมากๆอย่างเช่นวัดวาอารามแห่งนี้ผมขับรถออกมาจากตัวเมืองแพร่ประมาณสี่กิโลเมตรครับมาถึงที่อำเภอสูงเม่นมาสะดุดกับวัดสูงเม่นนะครับแน่นอนคือความสวยงามของศิลปะทางล้านนาแล้วหนึ่งและนอกจากนั้นก็จะมีตัวเม่นนะครับที่อยู่รายรอบวัดเยอะทีเดียวพอเข้ามาในวัดครับผมเจออันนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นน่าจะเป็นธรรมแหละนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของเอ่อการตากธรรมประเพณีหนึ่งเดียวของสูงเม่นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะให้ทางคุณแม่นวลทานะครับสวัสดีครับคุณแม่นวลทาครับเป็นคนแนะนำให้เราได้มารู้จักกัน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แม่ครับที่นี่วัดสูงเม่นที่เอกเห็นเมื่อสักครู่นี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับแม่
อันนี้เขาเรียกว่าธรรมค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้
ทำทำที่พระสงฆ์พระคุณเจ้าจะได้สวดให้เราเป็นประจำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับตรงนี้แตกต่างจากธรรมที่วัดอื่นๆยังไงครับแม่นวลทาครับ
ที่วัดสูงเม่นเนี่ยจะเป็นสถานที่รวบรวมนะคะธรรมและรวบรวมคัมภีร์ใบลานตั้งแต่สมัย รัชกาลที่หนึ่งเลยนะคะคืออ่าท่าน
ครับ
ครูบามหาเถรนะคะมหาเถรเจ้านี่ท่านอ่าเป็นผู้ที่ ท่านท่านเกิดที่สูงเม่นนะคะจากนั้นท่านก็บวชและท่านก็ไปศึกษาธรรมะ
ครับ
แล้วก็ไป รวบรวมไปเผยแพร่ไปรวบรวมธรรมทั้งหลายจากล้านนาล้านช้างจาก เชียงรายจากลำพูนจากอะไรมาก็มารวบรวม
ซึ่งแต่ละแห่งก็จะต่างกันเนาะแม่เนาะสำหรับธรรม
ต่างกันค่ะ ค่ะ
ครับ
ในการเก็บธรรมเนี่ยคือธรรมนี่เขาจะ เขาเรียกว่าจานก็คือการเขียนลงในใบลานเพราะฉะนั้นวิธีการเก็บรักษาเนี่ย
ครับ อืม มันจะต้องเก็บไว้ดีๆใช่ไหมแม่ครับ
ก็จะต้อง เก็บไว้ดีๆเพราะนั้นท่านก็มีวิสัยทัศน์ว่า
แม่เดี๋ยว
ปีหนึ่งอย่างน้อยต้องเอาธรรมออกมา ตากเพื่อที่จะเป็นการอนุรักษ์รักษาธรรม ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงฤดูหนาว
การการตากทำทำยังไงอะแม่
ตากธรรมก็คือ ท่านจะวันแรกของงานท่านก็จะให้ไปเอาธรรมทั้งหมดอะออกมาในวิหาร
ครับ
และจากนั้นก็อีกวันหนึ่งก็เอาแห่รอบ แห่รอบวิหาร เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้ รู้จักเสียสละนะคะ
ครับ
ในการประ, ประเพณีแล้วก็การ สามัคคีกันในชุมชน ก็มาช่วยกันเอาธรรมออกมาตากเอามาผึ่งแดดนะคะก็มาผึ่งแดดหนึ่งวันแล้วก็เก็บ
อืม ครับ
เก็บแล้วก็เอาไปห่อเก็บไว้ที่เดิมแล้วก็เป็นการ ทำความสะอาดสถานที่เก็บธรรมด้วยหลังจากที่ว่าเราทำในงานประเพณีตากธรรมก็จะมีคนมาถวายธรรม แล้วก็เราก็ห่อห่อใหม่นะคะเอาธรรมที่เข้ามาถวายเอามาห่อใหม่แล้วทีนี้อย่างในวัดเราเนี่ยบางทีเวลาเราไปที่วัดอื่นเราก็เอาธรรมพวกนี้ไปถวายต่อให้วัดอื่นเขาจะได้
ครับ
นำไป สวดไปเทศอะไรในงานต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้คืออันนี้เป็นธรรมใหม่นะคะแต่ถ้าธรรมดั้งเดิมที่ท่านครูบามหาเถรท่านรวบรวมนะคะ
พอ ครับ
เราจะเห็นว่าจะเป็นจะเป็นผ้าแบบเก่าๆเพราะนี่มันประมาณสองร้อยปีนะคะ
อันเนี้ยเหรอครับแม่
ค่ะอันนี้ประมาณสองร้อยปีเราพอดีมีอาจารย์จาก
อ๋อเหรอครับ
อ่ามชนะคะมหาลัยเชียงใหม่ท่านมา อ่าเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ อ่า
เป็น คิวอาร์ Code ไว้นะแม่เนาะ
ทำเป็น คิว อาร์ Code สามารถส่อง คิว อาร์ Code ดูก็จะรู้ว่าในนี้เหมือนกับเป็นบรรณานุกรมนะคะว่าในนี้มีอะไรแต่ที่จริงในธรรมดั้งเดิมนะคะเขาจะมีตรงนี้เขาเรียกปัญชักปัญชักก็เหมือนกับเป็น
ครับ ครับ
คิว อาร์ Code ว่าแต่มันเป็นภาษาเหนือภาษาพื้นเมืองว่าอันนี้เป็นเรื่องอะไรใครเป็นคนแต่งอะไรปีไหนนะคะเป็นธรรมอะไร
อ๋อมันเป็นไฟล์ให้ได้อ่านเลย
ค่ะมีไฟ
มีจำนวนเก้าผูกสร้างเมื่อปีจุลศักราชจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสร้างที่เมืองหลวงพระบางประเทศลาว
มีกี่ผูก ค่ะ ค่ะดูนะคะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ
โอ้อันนี้มาจากลาวครับ
บางจากลาวจากหลวงพระบางจากน่านจากเชียงใหม่
จุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
นะคะ ค่ะ
อ๋อตรงกับพศปีสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า แม่เอกสงสัยเราเข้ามาแล้วเจอตัวแม่นเยอะมากเลยอ่ะแสดงว่าตัวแม่นต้องมีที่มาที่ไป ให้มันคล้องกับอำเภอสูงเม่นแน่ๆเลยแม่ที่มาที่ไปเป็นยังไงอะครับ
อ่าคือบริเวณนี้เมื่อก่อนนี้เหมือนกับมันจะเป็นที่รวมเม่นเขาจะ สุมคือภาษาเมืองเขาจะว่าสุมก็คือรวมตัวกันอยู่เยอะ
อ๋อ
ก็เลยเรียกต่อมามันก็เหมือนก็จะเพี้ยนไปเป็นสูงเม่น
ครับ
นะคะ
ซึ่งถ้าวันธรรมดาหรือวันทั่วไปถ้ามาเที่ยวก็จะได้เจอแม่ครูนวลทาเป็นมัคคุเทศก์อยู่ที่นี่จริงๆแม่ครูมีหลายตำแหน่งมากเป็นอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสูงเม่นอันนี้เพิ่งตำแหน่งใหม่นะคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นมัคคุเทศก์ก็แล้วก็เป็นมัคคุเทศก์ของ
ครับ
อ่าสถาบันนี้นะคะแล้วก็เป็นอ่า
ครับ
เป็นชุมเป็นชาวบ้านในชุมชนนี้คือเกษียณแล้วก็เลยมีจิตอาสามาค่ะ
อืม ครับ
ที่จึง
ต้องขอบพระคุณแม่ครูอย่างยิ่งเลยครับที่ให้ความรู้กับเอกในวันนี้แล้วก็พาเยี่ยมชมต่างๆอย่าลืมนะครับหากมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ได้ที่วัดสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ